ไอ้โปรหน้าโง่มึงไอ้สัส ดูโปรดูโปรซื้อระเบิดเกิน โปร ดูโปรครับทุกคน นี้โยนระเบิดแค่นี้โอ้โดนนี้ ตัวโคตรเหี้ย งาน ล็อกหัวอู้ ครับยังไม่พอยังล็อกหัวไอ้สัตว์เกิน ไอ้เหี้ย ล็อกหัวไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยโคตรโง่ไอ้เหี้ยไอ้ควาย โง่ไอ้สัตว์เมื่อกี้กูสุ่มไปเจอแม่งเลยไอ้เหี้ยโคตรกากเลยแม่ เล่นโปรหาแม่งเหรอไอ้เหี้ยสัตว์แม่งโคตรเหลี่ยมเลย เว